สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ซาร่าคาซิงกินี่ กับภาพกินใจ ร่ายยาวในโพสต์เดียวทำน้ำตาซึม ล่าสุดซาร่าโพสต์ภาพที่ลูกๆนอนบนตัวเธอทั้งสองคน เป็นภาพคุณแม่ที่เห็นแล้วซึ้งตามในความเป็นแม่จริงๆค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่าสุขสันต์วันแม่ ทำงานอะไรอะเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆเหนื่อยไหม เหนื่อยสิ อาชีพไหนก็เหนื่อยหมดนั่นแหละ แต่อาชีพแม่เป็นสิ่งที่เราเลือก เป็นสิ่งที่เรารัก เหนื่อยแต่มีความสุข เหนื่อยแค่ไหนก็ยอมแลก เพื่อที่จะทำหน้าที่แม่รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้เป็นแม่คน ได้เลี้ยงลูกทั้งสอง ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกของแม่